ช่วงปิดเทอมนี้นะครับน้องๆหนูๆที่ไม่รู้จะไปไหนนะครับ
ค่ะ
ข่าวนี้นะครับอาจจะทำให้น้องๆมีกิจกรรมได้ทำในช่วงปิดเทอมนะครับก็คือการประชาสัมพันธ์ข่าวนะครับเรื่องของกิจกรรม OAR Kids Club Kids Camp นะครับครั้งที่ 6 เป็นแคมป์สำหรับน้องๆป .1 ถึงม .3 นะครับเป็นแคมป์ช่วงปิดเทอมใหญ่ที่ไม่รู้จะทำอะไรแต่มีกิจกรรมมากมายให้ทำแน่ๆจากการร่วมกิจกรรมแคมป์นี้นะครับจัดขึ้นในวันที่ 22 ถึง 23 เมษายน 2568 นะครับในเวลา 8:30 น.จนถึง 15:30 น.ณ หอสมุดจอห์น เอฟ เคนเนดีสำนักวิทยาบริการครับโดยในกิจกรรม 2 วันนี้นะครับจะ
ค่ะ
แบ่งเป็นกิจกรรม หลักๆนะครับก็จะมี Coding for Kids นะครับเรียนรู้นวัตกรรม IoT ด้วยการประดิษฐ์นะครับควบคุมหุ่นยนต์ด้วยตนเองการเขียนโปรแกรมร่วมกับ Arduino นะครับ Arduino Nano นะครับเพื่อควบคุมหุ่นยนต์ที่สร้างขึ้นและ
ค่ะ อา ค่ะ
Chef Kids นะครับพัฒนาการกระตุ้นประสาทสัมผัสผ่านกระบวนการเรียนรู้นะครับของตัวเด็กนะครับเริ่มจากการเลือกวัตถุดิบด้วยตัวเองนะครับนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอีกวันหนึ่งครับพี่ปุ้ยครับ
ค่ะ ค่ะวันที่ 23 เมษายนนะคะก็จะเป็นเรื่องของ Metaverse Kids นะคะโลกใบใหม่ของเด็กๆนะคะในยุคดิจิทัลนะคะเด็กๆก็จะได้เรียนรู้ทักษะพื้นฐานด้านเทคโนโลยีนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะยังมีกิจกรรมอื่นๆที่น่าสนใจอีกหลายรายการเลยทีเดียวนะคะถ้าหากว่าใครสนใจต้องรีบแล้วนะคะผู้ปกครองทุกท่านคะเพราะว่ารับสมัครเพียง 30 ท่านเท่านั้นนะคะแล้วก็มีค่าสมัคร 990 บาทต้องรีบแล้วนะคะ ติดต่อได้นะคะตามช่องทางเบอร์ที่เราให้ไว้เลยนะคะแล้วก็ ราคานี้นะคะถือว่าพร้อมทั้งเรื่องของอาหารกลางวันนะคะอาหารเบรกแล้วก็ดูแลใส่ใจลูกหลานท่านอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ